นักบง มีขันบูชา แล้วก็มีพระ นะครับฉัดเงินฉัดทอง5 ชั้น 7 ชั้น โดยพ่อเพชร พระไงจากบ้านคำบงนะครับเป็นทีมงานของบ้านคำบง กับทั้งพ่อโกเป็นผู้ใส นะครับเพชรดาวคุณน้อยกัน แบบฉัดต้นแบบเงินต้นแบบเงินต้นแบบทอง น้ำคนโอ้ยอ่อนท่อนด้วย มือสุดท้ายเด้อมือนี้พวกเรามากเสียใจเลยครับ เป็นวันสุดท้าย วันสุดท้ายซะแล้วนะครับ
คุณแม่นั่งอยู่ในบริเวณภายในบริเวณลานเนี่ย ถ้าไม่ลุกฟ้อนแล้วไม่ถูกหวยนะ ถ้าไม่ลุกฟ้อนแล้วไม่ถูกหวยนะคุณแม่ ฟ้อนเลยครับคุณแม่ นะครับ วันสุดท้ายนะครับแห่งกฐินแล้วนะครับ ฟ้อนนั่งก็ฟ้อนได้นอนก็ฟ้อนได้ วันนี้ศิษยานุศิษย์นะครับญาติธรรม นะครับผู้มีจิตเป็นกุศล
เด้อเนาะ อ่อนซ่อนเด้
ได้มาร่วมนะครับ
ออ่อนซ่อนบัวบานล่าง
แห่องค์มหากฐินในครั้งนี้นะครับ
อ่อนซ่อนเขาเกี่ยวแล้วหน้าที่ว่างเก่าแก่ อ่อนซ่อนบาทเหรียญหอยที่ห่างเก่าว่างาน อ่อนซ่อนการเมียหน้าหักคนมาบหยุดยั้ง อ่อนซ่อนเด้ออ่อนซ่อนน้ำที่เขียวแนวใดกินได้ง่ายอ่อนซ่อนดินไปเข่าเข้มเปรี้ยวจืดจาง อ่อนซ่อนเด้ออ่อนซ่อนทางขับปั่นที่รับบอกที่ที่การอ่อนซ่อนหลังข้าที่สีเรียงงามปั่นนั่นเลย อ่อนซ่อนตัวกันนั่นนะโอ้ยคิดที่ปลาที่ใส่หน่อย ขอบคุณครับเพื่อนพรโอ้ยขอบคุณนายคุณนายที่เมตตานะครับข้าพเจ้าความสวยนะครับ
สองรอบแล้ว
เอามาพอนพอนมักย้อนย้อน พอนลงไปย้อนลงไปมือสุดท้าย ออกจากนี่จะได้ย้อนมาตอนมาแรกไปย้อนลอยกระทง นะครับ อันนี้คือย้อนกฐิน นะครับวันสุดท้าย ยกเครื่องเสียงพรลงนะพรลง เสร็จพิธีแล้วก็ควรจะนะครับ แล้วลงเครื่องเสียงปลูกด้วยน้ำหอมด้วยนะครับแล้วก็ยกเสียงด้วย นะครับ ขอท่านอาจารย์ทั้งคุณพ่อคำผลคุณพ่อสมานเด้อเอาท่านนี้ของเอาแบ่งออกเป็นสองชุดไทยรูปออกมามันสวยดีกว่า
ชุดนี้
ครับ แบ่งออกมาสองชุด
แน่นไหม
ครับ
เดี๋ยว คุณแม่นั่ง เต็นท์ถัดไปก็ได้คุณแม่เต็นท์ถัดไปก็ได้นะครับ โอเคเอาชุดนี้เนาะชุดที่อยู่ด้านในนี่เนาะ ชุดที่อยู่ด้านใน ชุดที่อยู่ด้านในพร้อมด้วย ช่วยสกิดเครื่องเสียงให้ด้วย ช่วยสกิดเครื่องเสียงด้วยครับตอนนี้จะเข้าสู่พิธีสำคัญ ขอบคุณครับ ชุดที่อยู่ด้านหน้าของพระอาจารย์ชัยชนะนะครับทีนี้ชุดคุณแม่นะครับที่อยู่ริมเต็นท์นะครับเดี๋ยวเป็นชุดที่สองนะแม่ นะครับชุดนี้ ครับ เอาหาที่นั่งให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะให้คุณพ่อชวดพากล่าวคำถวายครั้งเดียวให้เสร็จเลยอันนี้เป็นการถวายผ้าไตรจีวรนะครับกับต้นดอกเงินส่วนทอดกฐินนั้นยังไม่ถึงเวลานะครับยังไม่ถึงเวลา ยังไม่ถึงเวลาใจเย็นๆครับใจเย็นๆเพราะว่ายังมีพิธี นะครับพระอาจารย์จะพาญาติธรรมเนี่ยนะครับพา นะครับลอยกระทงปีนี้ นะครับ ลอยกระทง บนฟ้า นั่งรอก็ได้ครับพร้อมแล้วเนาะ ขอให้ญาติธรรมนะครับ อยู่ ในจิตที่เป็นกุศลครับพร้อมแล้วญาติธรรมประนมมือครับทุกท่านครับเชิญครับ
เอานั่งลงนั่งลงให้เรียบเป็นระเบียบแด่พระภิกษุสงฆ์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเถิด บาดนี้ ลำดับมาเอาผ้าไตรมาว่างตรงนาพระอาจารย์กับ เอาวัตถุทานที่ท่านนำมาวางลงผ้าที่อาจารย์ไปรับ เดี๋ยวได้น้ำมนต์ก่อนเพิ่นจังสิออกไป ใจเย็นๆใจเย็นๆเอาช่วงเวลาตั้งใจดีๆได้ช่วงตอนเก่งๆเนี่ยถูกหวยตลอดปีให้โชคดีตลอดไปเด้อบาทเนี่ย ผู้มีหน้าที่การงานยศก็ให้เลื่อนเงินเดือนก็ให้ขยับไอคิวอย่าได้เตี้ยไอเดียอย่าได้ต่ำ ทำงานด้วยความภาคเพียรให้เกษียณด้วยความภาคภูมิ
ออกทางด้านซ้ายนะครับกราบพระอาจารย์นะครับถวาย
ใหม่ชัยชนะเป็นที่เรียบร้อยนะตอนนี้ญาติธรรมนะครับ ซึ่งยังไม่ได้ถวายผ้าไตรก็ได้ถวายผ้าไตรนะครับแล้วก็ต้นดอกเงินนะครับซึ่งในวันนี้นั้นนะครับถือว่าเป็นนะครับวันสุดท้ายนะครับแห่งกฐินนะครับ ก็ได้รับนะครับ บุญบารมีจากพระอาจารย์ชัยชนะภูริยโนนะครับ ศิษยานุศิษย์นะครับไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศนะครับในประเทศนะครับวันนี้ได้หลั่งมาเหมือนสายน้ำนะครับ เหมือนนะครับคำสายฝน อันชื่นใจจากฟากฟ้าสู่ละลายสู่แดนดินและวันนี้ด้วยบุญญาบารมีของพระอาจารย์ชัยชนะภูริยโน ได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับพระอาจารย์นั้นมีจริวัตรที่งดงามเป็นพระที่ฉันน้อยนะครับนอนน้อยนะครับแต่ปฏิบัตินะครับเป็นนิจนะครับแต่ปฏิบัติเป็นนิจด้วยบุญบารมีที่พระอาจารย์ได้สั่งสมมานะครับในพรรษานี้ซึ่งอายุของพระอาจารย์50นะครับเราได้เกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นนะครับซึ่งพระอาจารย์นะครับเมื่อพระอาจารย์นะครับได้ทำพิธีปลงผมในและปลงผมก็คือโกนศีรษะ ปรากฏว่ามวยผมเส้นผมของพระอาจารย์นะครับ ได้นะครับเกิดสิ่งมหัศจรรย์ก็คือรวมตัวกันเป็นมวยมีทั้งหมดอยู่9ก้อน9มวยด้วยกันดังนั้นแล้วศิษยานุศิษย์จึงขอความเมตตาจากพระอาจารย์ขอเมตตาเส้นผมซึ่งรวมตัวกันเป็นมวยเป็นก้อนนะครับ9ก้อน9มวยได้บรรจุลงในหลอดแก้วนะครับ
อ้าว พระอาจารย์มีคำสั่งจากพระอาจารย์ว่านะโมพร้อมกัน
3 วันที่ผ่านมา นะครับ
นะโม
ถ้าพร้อมแล้วพนมมือ
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะ ขอน้อมถวาย ผ้าไตรจีวร ต้นดอกเงิน พร้อมกับเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ มีความสุขตลอดปีโชคดีตลอดไป
อันนี้จากโรงพยาบาลสิรินธรเนาะขอนแก่นนะครับโดยท่านนายแพทย์สิริจงวัฒนานะครับท่านก็เป็น ลูกศิษย์นะครับวันนี้ก็ส่งทีมงานทีมแพทย์พยาบาลนะครับมาร่วมนะครับในองค์มหากฐินในครั้งนี้นะครับดังนั้นแล้วนะครับขออนุญาตต่อว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับพูดจบตรงที่มวยผมของพระอาจารย์ดังนั้นมวยผมของพระอาจารย์ได้บรรจุลงในหลอดแก้วเพื่อที่จะ ให้นะครับศิษยานุศิษย์ญาติธรรมนะครับได้บูชา นะครับโดยนะครับ99 บาทนะครับแล้วก็มีรูปนะที่พระอาจารย์ไปปฏิบัตินะครับ ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิกรรมฐานนะครับที่ถ้ำพญานาคราชนะครับเอาไว้ให้ญาติธรรมนะครับได้บูชานะครับ ส่วนวัตถุมงคลอีกอันหนึ่งนะครับพระอาจารย์ก็คงจะนะครับมอบให้ญาติธรรมนะครับ ไม่ต้องบูชาก็มีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับติดต่อที่ทางคณะกรรมการนะครับทางด้านนะครับ ขวามือของท่านที่นั่งหันหน้าเข้ามานะครับ ขอบูชาได้นะครับซึ่ง เส้นพระเกศาของพระอาจารย์นั้นนะครับก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์ยิ่งนะครับตามที่ศิษยานุศิษย์นะครับได้เห็นนะครับซึ่งรวมตัวกันเพราะพระอาจารย์เคยบอกไปว่าเมื่อพระอาจารย์อายุครบ50 ปีเมื่อใดนะครับจะเกิดสิ่งมหามงคลเกิดขึ้นกับพระอาจารย์แล้วก็ได้ปรากฏเห็นนะครับเป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับลูกศิษย์มิได้ อุตริหรือมิได้นะครับ พูดขึ้นมาโดยที่นะครับไม่ใช่ความจริงนะครับด้วยบุญบารมีของพระอาจารย์จริงๆเพราะฉะนั้นนะครับบุญบารมีของพระสงฆ์แต่ละรูปนั้นจะไม่เหมือนกันนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับบางรูปก็จะไปอีกทางหนึ่งนะครับบางรูปก็จะสร้างบุญบารมีอีกแบบหนึ่งดังที่ประจักษ์นะครับอยู่ทุกวันนี้นะครับด้วยบุญบารมีของพระอาจารย์จริงๆ ช่วงนี้นะครับ เชิญญาติธรรมนะครับที่อาจจะมาทีหลังนะครับอาจจะเป็นต้นดอกเงิน นะครับที่ยังไม่ได้เข้ามากราบพระอาจารย์ยังไม่ได้ถวายก็เข้ามานะครับ ให้เข้ามา มาประพรมน้ำพุทธมนต์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคล อ๋อจากพัทยา2พระอาจารย์เนาะนะครับ
ก็ถึงเอาถึงหรือยังได้เวลาหรือยังขอเชิญ
สำหรับช่วงนี้นะครับญาติธรรมบางท่านนะครับอาจจะยังไม่ได้ทานข้าวนะครับก็ที่ โรงทานนะครับได้ทานข้าวก่อนนะครับ กำหนดนะครับกำหนดทอดนะครับแต่กฐินจริงๆนั้นนะครับก็คงจะ รอนะครับพระเดชพระคุณนะครับ หลวงปู่นะครับจุฬา
ขอเวลาให้ญาติโยมจะหน่อย ก็มาลงทะเบียนบุญ ต่อ
นะครับในช่วงที่โครงการอิ่มบุญนะครับขอฟ้าหญิงนะครับ ทูลดีกาทำดีกาทูลเกล้านะครับโดยผ่านท่านบรรจงท่านนี่แหละนะครับท่านบรรจงก็ นำนะครับขึ้นทูลเกล้าแล้วนะครับเพื่อที่จะขอนะครับข้าวนะครับมาให้กับญาติพี่น้องนะครับผู้ด้อยโอกาสนะครับ ข้องใหญ่ใบนี้นะครับ พระอาจารย์นะครับ บอกว่า พระอาจารย์จะอธิษฐานจิตนะครับ ว่าข้องใบใหญ่ใบนี้ ถ้าไม่เต็มข้องใบใหญ่พระอาจารย์จะไม่ทอดกฐิน ห้ามเอาหนังสือพิมพ์มาใส่ ในโอกาสนี้นะครับผมขอกราบนิมนต์พระอาจารย์ชัยนเรียนโนนะครับได้อธิษฐานจิตนะครับเพื่อที่จะให้ญาติธรรมนะครับได้ต่อยอดนะครับองค์มหากฐิน ในครั้งนี้นะครับ ไม่ต้องเดินเข้ามาครับเดี๋ยวมีกรรมการวัดถือขันไปนะครับท่านไม่ต้องลำบากนะครับเดี๋ยวจะเกิดความวุ่นวาย อาจารย์แป๋วมาถึงพอดีเดี๋ยว มาถวายผ้าไตรกับต้นเงินก่อน สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวต้นกฐินยังไม่ท่านเบิดท่านร่อง นะครับเข้าถวายเลยครับเข้าถวายเลย
เอามา
นะครับ บรรดาพี่น้องนะครับกฐินแต่ละกอง 1,111 บาทนั้น นะครับท่านยังไม่ทอดถวายท่านยังไม่ร่วมถวายท่านอาจารย์โปรดกรุณาเตรียมเนื้อเตรียมตัวเข้าไปเลยนะครับเข้าไปเลยนะครับ
เดี๋ยว แล้วพระอาจารย์จะอธิษฐานจิตคาถาใส่ของ ถ้าเงินบ่เต็มของเมื่อนี้ไม่ทอดกฐิน เลื่อนไปทอดปีหน้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบริจาคลงในข้องอันนี้ขอให้ญาติธรรมทุกคู่ทุกคน จงโชคดีมีชัย ถูกหวยรวยเงิน หมดหนี้หมดสินสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมหาบุญทันปุญญทัตโต จงแสดงอภินิหารปฏิทานให้เกิดขึ้น ถ้าบุคคลคนใด นำปัจจุปัจจัยลงมาในข้องอันนี้ สาธุเด้อบุญญาบารมีของผู้ข้าที่บำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตชาติ ขอบุญญาบารมีพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมหาทุกท่าน มาบันดลบันดาลให้ญาติธรรมหาแม่นญาติธรรมผู้ใดเอาปัจจุปัจจัยใส่ในของใส่20 บาทให้ถือ20 บาท ใส่100 บาทให้ถือ100 บาท ใส่1,000 บาทให้ได้เงินล้าน ถ้าผู้ใดบ่ใส่ให้สุยเบิดปี ถ้าผู้ใดอยากได้ถ้าผู้ใดอยากมีให้เอาใส่ลงไปในของเฮ็ดหยังจะให้ของเฮ็ดหยังจะให้ค่า ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงหยิบลอตเตอรี่ไปไหนก็ให้ถือรางวัลใหญ่ๆสิ่งไหนที่มันของสิ่งไหนที่มันค่าสิ่งไหนที่มันสุยหน้าสุยหลังเมิดมนทนประการคิดบ่ออกปัญญาเมิดมน หลังจากนี้ไปสิ่งเมื่อไหร่สิ่งดีๆทั้งหลายทั้งปวงจงมาร่วมเป็นอานิสงส์เปิดเส้นทางให้ญาติโยมสุผู้สุคนจงโชคดีมีชัยร่ำรวยร่ำรวยถ้าผู้ใดใส่ลงไปในของกลับขึ้นไปนี่ให้ได้เงินเต็มของเต็มของ ให้ได้เงินหลายๆสุผู้สุคนขออำนาจพระรัตนตรัยอีกครั้งหนึ่ง ขอบันดลบันดาลให้เกิดขึ้นเฮ็ดก็เป็นก็ได้ก็ให้ได้เฮ็ดก็เป็นก็รวยก็ให้รวยซื้อหวยก็เป็นก็ถือก็ให้ถือ หยิบลอตเตอรี่ไปไหนก็ให้ถือสุผู้สุคนเด้อสาธุ ถ้าผู้ใดใส่ลงไปเจ้าของเจ้าค่าเด้อใส่20 บาทถือ20 บาทใส่100ถือ100ใส่พันถือพันเด้อ
เพราะว่าในตอนนี้ ด้วยบุญญาบารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิสารธนาวิสุทธิ์ ผู้มีหูแก้วตาทิพย์คือพระเดชพระคุณหลวงปู่ เพิ่นอธิษฐานจิตบอกว่า16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14พื้นบาดาล จึงขอถือโอกาสนี้บอกกล่าวญาติเจ้าโยมเจ้าพี่เจ้าน้องที่เดินทางมาร่วมอยู่ในขณะนี้เอาลงเลยในของให้เต็มของเด้อพี่น้องเด้อ
คุณแม่ก็ต้องลุกขึ้นมาดอก
คือพระเดชพระคุณหลวงปู่ นะครับบุญทำตาไม่อยู่เช่นเดียวนะครับจึงขอนำเรียนบรรดาญาติพี่น้องถึงรถเอาเต็มเนื้อเต็มตัวเด้อบัดนี้เด้อลูกหลานไปฮอดไปถึงทั้งนอกทั้งในเยียงไปบอกพี่บอกน้องเบิดรับโชคเด้อว่าท่าน บอกพี่บอกน้องเขามีเวลาเขามีโอกาสก็ถึงมือนี้มือสุดท้ายเท่านี้มือสุดท้าย นะครับมือจะลอยกระทง นะครับรับโทษนะครับคือมือเอิญนะครับตรงกับวันที่หนึ่งนะครับจึงขอถือโอกาสนี้ให้บรรดาญาติมิตรพี่น้องที่เดินทางมาถึงที่เดินทางมาร่วมเอาถวายกฐินต่อไปถวายซ่องเลยนะครับ
ขอการได้การทั้งนั้นได้คุณพ่อ ไว้ข้างบน
เพราะว่ากฐินนี่ก็ถือว่ากฐินสามัคคี นะครับท่านไปจากพระเหตุพระท่านคือพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เอาพระเหตุ10,741 บาทเอาลูกหลานซึ่งเดินทางมาจาก อะไรหมอดีเด็ก หมอดีคุณแม่ปานีคุณแม่มะลิคุณแม่วิไล คุณพ่อ ทรงเดชคุณพิเชษ คุณ สวนีและคุณสุดใจ
ครับ
คุณสุริยา
วัดป่าบุญทันตาโดยท่านพระครูประหลัดไพบูลย์โชติธรรมโม น้อมนำปัจจัยซื้อที่ดินถวายวัดใหม่ชัยชนะ 10,741 บาทจงตั้งจิตอธิษฐานอนุโมทนาสาธุการขึ้นพร้อมๆกันเถิด
ได้บุญหลายๆบุญที่บุญ
มหากฐินครับ มหากฐินยังไม่ได้ถวายมหาสังฆทานบุญยสโมทานังยังไม่ถวายจะถวายต้นดอกเงินเพื่อรณรงค์สร้างวัดใหม่ชัยชนะครับอันนี้เห็นมันแล้วสักคนครับจังสิถวายมหากฐินครับ อาที่พ้นสายบุญเขามาละขอการเชิญเจริญศรัทธาท่านพี่เด้อ เพราะว่า ถวายไปแล้ว10เป็น20 30ชุดแล้วครับเพราะว่าให้ได้เหลือแต่มหากฐินเท่าที่ไปเยจัตถาอนุโมทันติเพื่อไปกาเล่ที่พุ่นครับแน่โดยเยวัจจังกโลติวาพุ่นให้มันแล้วแต่ว่าอันนี้ บริวารกฐินให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นไปก่อนครับ เป็นหยังจังให้มันสัก เสร็จสิ้นพออยากหูจักต้นข้าวกันสั้นมันต่อยอดก็ได้ท่าน เดี๋ยวนี้คณะกรรมการกำลังรวบรวมครับกำลังรวบรวมต้นครับท่านบ่ท่านมียอดนี่นะยอดบ่ท่านมีแต่มีอาขอการเรียนเชิญจะเล่นศรัทธาสายบุญมาจากทั่วทุกสารทิศขอมาเลยอาจับผ้าไตรให้หน่อยจับผ้าไตรให้หน่อย อาจับผ้าไตรให้ สายบุญครับ